ดีนะคะ วันนี้เรามารีวิวต้นไม้มงคลกันค่ะ วันนี้เรามารีวิวต้นทองอุไรนะคะ ปลูกหน้าบ้านค่ะ ตอนนี้ปลูกสองต้นนะคะ ต้นทางด้านซ้ายนี่ ตอนเองนะคะ ก็ต้นทางด้านขวาต้นนี้เราซื้อมาค่ะ รีวิวความสวยของนางนะคะ ว่านางมีความสวยแค่ไหน ทุกบ้านควรมีนะคะ สวยใบไม่ค่อยร่วงค่ะ ส่วนมากจะเป็นดอกไม้ที่ร่วงมากกว่านะคะ ออกจะออกตลอดค่ะ หยุดเฉพาะช่วงหน้าฝน แล้วก็มาออกตลอดเวลาค่ะ บางต้นมีฝัก ต้นที่มีฝักจะดอกไม่ดกนะคะ ต้นนี้ไม่มีฝักค่ะ ไม่เคยเห็นฝักเลย ค่ะ วันนี้ก็มารีวิวแค่นี้ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ วันนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ Subscribe ขอบคุณค่ะ